ครูวางฐานคิด ส่งเสริมศิษย์สร้างสรรค์ วันครู สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวัดหนองแหน รัตนศิราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง ผู้บริหารคณะครูบุคลากรทางการศึกษา
สิบหก มกราน้อมบูชาผองครูทั่วไทย
เข้าร่วมกิจกรรมวันครู ด้วยวันที่ สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันครูของทุกปี
ประกาศให้โลกรู้ไว้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสองรวมกับสมาคมครู
ความยิ่งใหญ่ เกียรติและ
และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอพนมสารคาม
ศักดิ์ศรี น้อมกราบไหว้ท่าน
ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นทุกปี
บูรพาจารย์กต
ซึ่งในปีนี้กำหนดจัดที่หอประชุมโรงเรียนกาญจนาจนาภิเษกวิทยาลัย
เว ที ท่านผู้ประสาทวิธี
ฉะเชิงเทรา
คุณความดีอบรมจริยา สิบหกมกรา
ขอคณะครู
น้อมบูชาประกาศก้องไกล
และบำ บำเพ็ญตนแบบอย่างที่ดี
นั้นคือผู้ดี น้ำยิ่งใหญ่
และเป็นประโยชน์แก่สังคม
เหลือคณา
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
แบบอย่างซื่อตรง สัจจะดำรงสืบทอดกันมา แตกฉานก่อเกิดปัญญา เมตตาอบรมสมความเป็นครู คนเป็นครู ภูมิใจในงาน
โดยภายในงานจะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพิธีสงฆ์
คน ไกล ไกลทั่วทุกแห่งหน เยาวชน
พิธีระลึกถึงพระคุณบุญพาจารย์มอบเกียรติบัตรด้านคุรชนคนคุณธรรม
ต้องมีความรู้
และครูดีศรีพนมสารคาม
มีเด็กที่ใด
มีกิจกรรมการแข่งขันกีฬา
แม้ห่างแสนไกลเพียงใด
และกิจกรรมสังสรรค์
มีครู
ร่วมเชิดชูครูไทยด้วยใจมั่น
ภาคเพียรกับการเรียนรู้
ที่สร้างสรรค์บ่มเพาะความเหมาะสม ในวันครูที่สิบหกมกราคม
แม้นจะสู้
ขอกราบก้มไหว้ครูดีศรีแผ่นดิน
ด้วยอุดมการณ์สิบหกมกราวันที่ข้านั้นภาคภูมิใจ ขอกราบบูชาจากใจ ธูปเทียนดอกไม้พร้อมใจร่วมกัน นำทางสร้างบุญ เกื้อกูลเคารพอภิวัน ระลึกพระคุณอันนั้น ด้วยใจ นิยมบูชา ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกาญญาวุฒิ กะเร เต เต ทินโน วาเท นามา มิหัง